สวัสดีค่ะ มาดูนะคะว่ามังคุดนะคะที่บอกว่าอยู่ที่ชุมพรนะคะ วันนี้ครูกุ๊กสั่งมารีวิวก่อนเลยนะคะว่า จะเป็นนี่คือทั้งตะกร้านี้เลยนะ ทั้งตะกร้านี้เลยนะคะ ขายในราคาสามร้อยห้าสิบบาท นะเขาบอกว่าเออมันแพงไหมนะคะแต่เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าเป็นสินค้าคัดพิเศษมาให้เลยนะคะเห็นไหมคะว้าวนะคะ แต่สำหรับครูกุ๊กบอกว่าคุ้มมากเลยนะคะอ่ะมาดูเนื้อมังคุดเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การทานมังคุดหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะต้องหามีดหาอะไรนะคะ ในเวลาที่เร่งรีบนะคะ ถ้าเราไม่มีนะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะ ประกบกันอย่างนี้เลยนะคะ ประกบอย่างนี้เลยค่ะ กดบีบเข้าไปค่ะเห็นไหม ค่ะ แตกแล้ว ง่ายๆนะคะ บางคนก็จะต้องไป นี่อยู่ ไปยังไง ไปคั้นไปอะไรอยู่ให้เขาออกมา ดูสิอืม อืม เห็นไหมคะ เนื้อเขาจะไม่เหมือนเนื้อในท้องตลาดนะ หรือกินเม็ดเนี่ยมันก็ติดคอ เหมือนกับกิน ตำหำบอกมียายแว่งจริง อืม อืม ลองอีกลูกหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ประกบกันอย่างนี้เลยนะคะ กดลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ออกง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาสวยสดมากเลยเนี่ย อยู่ในนี้ประมาณห้ากิโลนะคะ ได้ทั้งตะกร้าเลย ขอบอกว่าคุ้มเลย อืม แซ่บจริงๆนี่นะคะ ตะกร้านี้ คุณครูกุ๊กขายอยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณคนสวยนะคะที่ ส่งมาให้พี่กุ๊กนะคะ ขอบอกว่าเนื้อมังคุดอร่อยหวานมากเลยค่ะ จากชุมพรค่ะ สวัสดีค่ะ